บริเวณที่ฉีดเนี่ยมันจะมีพอจับแล้วมันจะมีอาการร้อนเผาๆของคนเล่นกล้ามมันก็ยังปวดๆอยู่ค่ะคุณผู้ชมปวดหัวเนี่ยมันจะปวดบริเวณตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมสังเกตจากตานะคะมันก็จะเหมือนคนแบบตาหวานๆตาเยิ้มๆใช่ไหมคะไม่ได้เมาไม่ได้กินเหล้านะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่สถานีกลางบางซื่อค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมุกมาฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาค่ะ boost เป็นเข็มที่สามนะคะ เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยมุกมีการฉีดวัคซีนไปแล้วสองเข็ม วันนี้เราก็มาทำการ boost กันนะคะคุณผู้ชม
รีวิวการฉีดวัคซีนเข็ม booster เข็มที่สามค่ะวันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะเจอเมื่อวานค่ะวันแรกก็คือวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะวันแรกเนี่ยตัวบุ๊กเองนะคะมีอาการชาบริเวณปลายมือนิดหน่อยค่ะหลังจากฉีดไปได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ปวดบริเวณที่ฉีดนะคะบริเวณที่ฉีดเนี่ยจะมีอาการร้อนร้อนร้อนเผาๆนะคะในส่วนของวันที่สองค่ะก็คือวันนี้นะคะวันที่สามสิบเอ็ดค่ะเริ่มมีอาการปวดแขนนะคะเมื่อเช้าแล้วก็มันปวดเหมือนเหมือนคนเล่นกล้ามค่ะคุณผู้ชมปวดปวดเมื่อยๆนะคะพอยกปุ๊บมันก็ยกไม่ค่อยจะขึ้นค่ะโดนแล้วมันก็เจ็บนะคะแล้วก็บริเวณที่ฉีดเนี่ยมันจะมีพอจับแล้วมันจะมีอาการร้อนเผาๆค่ะแต่ว่ามันก็ยังพอที่จะทนไหวนะคะเนี่ยมันก็เหมือนคนเล่นกล้ามมันก็ยังปวดปวดอยู่ค่ะคุณผู้ชมส่วนหัวนะคะก็มีอาการปวดหัวที่พอจะทนได้ค่ะสำหรับคนที่เคยเป็นไมเกรนหรือว่าคนที่เคยรู้สึกว่าปวดหัวเนี่ยมันจะปวดบริเวณตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมปวดนะคะแล้วก็ เหมือนมันจะปวดออกลูกตาแล้วก็ตาเนี่ยจะร้อนผ่าวผ่าวปวดบริเวณกระบอกตานะคะแต่ว่าตัวมุกเองเนี่ยได้มีการเอ่อทานยาพาราไปแล้วนะคะหลังจากเอ่อฉีดไปแล้วเนาะมุกก็จะทานทุกๆประมาณหกชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมจะมีอาการตัวรุมๆเฉยๆนะคะแต่ว่าไม่ถึงกับไข้เนาะแล้วก็มีแค่แบบว่าตาร้อนเผาๆนิดๆหน่อยค่ะรวมไปถึงมีอาการข้างเคียงก็น่าจะปกตินะคะทุกคนก็เคยจะเป็นอย่างที่คนที่เคยฉีดเนาะก็จะมีอาการปากแห้งตาเนี่ยจะลืมไม่ค่อยขึ้นนะคะแล้วบริเวณตาเนี่ยจะสังเกตได้ว่าตาจะแดงๆนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีอาการเบลอๆมันคล้ายๆกับคนง่วงๆค่ะแบบบางทีพูดไปมันก็งงนะคะตอนนี้มันแต่ว่ามันไม่ได้ง่วงนะคะอย่างไรก็ตามค่ะอาการแบบนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะมันไม่ได้เหมือนกันทุกคนเนาะเพียงแต่ว่า ในการที่มุกมารีวิวเนี่ยมันเป็นอาการส่วนตัวของมุกค่ะคุณผู้ชมสังเกตจากตานะคะมันก็จะเหมือนคนแบบตาหวานๆตาเยิ้มๆใช่ไหมคะไม่ได้เมาไม่ได้กินเหล้านะคะแต่ว่าแล้วก็ไม่ได้ง่วงด้วยมันเป็นอาการที่น่าจะเป็นผลข้างเคียงจากวัคซีนค่ะตอนนี้จับดูที่บริเวณใบหน้ามันจะมีอาการตาร้อนเผาๆปวดลูกกระตรงลูกกระตานะคะเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ค่ะอีกวันหนึ่งนะคะเรามาติดตามกันดูค่ะว่าอาการจะเป็นยังไงค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะวันนี้มาอัปเดตอาการหลังจากการบูสต์แอสตราเซเนกาเข็มที่สามกันค่ะคุณผู้ชมรีวิววันที่สามนะคะอาการของมุกเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีไข้แล้วแต่ว่าก็ยังมี ร้อนเผาๆในหัวอยู่บ้างนะคะส่วนแขนเนี่ยก็จะมีอาการปวดบริเวณที่ฉีดค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ยกแขนยกแขนถ้าไม่ยกมาข้างหน้าเนี่ยยกได้นะคะแต่ถ้ายกข้างๆเนี่ยมันจะมีอาการตึงๆแล้วก็ยกได้ไม่ได้มากเท่าที่ควรนั่นเองค่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่สามอาการก็ทรงตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะถือว่าไม่มีอาการผิดปกติอะไรนะคะยังไงก็โอเคค่ะสำหรับใครที่จะมีการบูสต์เข็มที่สามนะคะสำหรับคนที่เคสคล้ายๆกับมุกเนาะของมุกเป็นซิโนแวคเข็มแรกแล้วก็เข็มที่สองแล้วก็ boost ด้วยแอสตราเซเนกาเข็มที่สามสำหรับใครที่ยังกังวลอยู่หรือว่าใครที่แบบเฮ้ยจะทำยังไงดีจะ boost เป็นอะไรดีนะคะใครที่ยังไม่มีตัวเลือกขนาดนั้นถ้าเป็นแอสตราเซเนกาได้ตอนนี้มุกทดลองให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนตัวมุกเองนะคะไม่มีปัญหาอะไรค่ะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะเอาเป็นว่าโอเคค่ะใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ก็สามารถไปฉีดตามได้ค่ะคุณผู้ชม